สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับรายการจุดจุดจุดน่าสะสม รายการที่จะบอกเล่าถึงบรรดาสิ่งของที่ หากใครมีไว้ครอบครอง รับรองว่าใครๆก็ต้องอิจฉาค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Paul Frank Barbie Doll ไปดูกันเลยค่ะ Paul Frank Barbie Doll สนนราคาที่ 115 ดอลหรือตีเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท เป็นการร่วมมือกันออกแบบและผลิตโดยดีไซเนอร์ของ Mattel Barbie และดีไซเนอร์ของแบรนด์ลิงน้อย Paul Frank นั่นเองค่ะ ผลิตออกมาเป็น Gold Label Limited Edition วางจำหน่ายในเดือนตุลาคมปี 2004 คอลเลกชันนี้มาพร้อมกับขาตั้งบาร์บี้และสูจิบัตรค่ะ กล่องถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม ให้มีลักษณะเหมือนบ้าน ด้านในประกอบด้วย ตุ๊กตาบาร์บี้หนึ่งตัว ที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนบาร์บี้ทั่วไป บาร์บี้รุ่นนี้ถูกผลิตออกมาแตกแขนงเป็นอีกสองรุ่น ให้ได้เลือกสะสมกัน คือรุ่นที่สวมชุดนอนสีฟ้า และรุ่นที่สวมชุดนอนสีแดง ทั้งนี้ทั้งสองรุ่น มีลวดลายบนชุดนอนเป็นลายเดียวกันค่ะ ก็คือเจ้าลิงน้อยจูเลียสโลโก้อันเลื่องชื่อ โด่งดังประจำแบรนด์พอลแฟรงค์นั่นเอง และตัวตุ๊กตายังสวมรองเท้าแตะที่ทำจากผ้า เป็นรองเท้าสีฟ้า พื้นรองเท้าสีแดง มีลวดลายหัวลิงจูเลียสอยู่บนรองเท้าด้วยค่ะ ในคอลเลกชันนี้ มาพร้อมกับชุดเสื้อผ้าอีก2ชิ้นคือ กางเกงในและเสื้อกล้าม ซึ่งเสื้อผ้าทั้งสองชิ้นเป็นสีดำ ตัดขอบขาว ที่สกรีนลวดลายสีขาว เป็นรูปหัวกะโหลกลิง กระดูกไขว้บนเสื้อผ้าทั้งสองชิ้นเหมือนกัน ต่างกันที่ชิ้นที่เป็นกางเกงในนี้ จะมีลวดลายของก้อนเมฆเพิ่มมาด้วย นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าถือสีแดงสกรีนลาย หัวลิงโลโก้พอลแฟรงค์ และถุงกระดาษช้อปปิ้ง ลวดลายการ์ตูน ลิงจูเลียส สวมหมวกกันน็อก ขี่เวสป้า พร้อมเจ้ายีราฟคู่ใจ ซ้อนท้ายมาด้วย และยังให้กล่องกระดาษที่มีลวดลายเหล่าคนแคระ พร้อมระบุบนกล่องไว้ว่า Paul Frank is your friend ไว้ใช้เก็บรองเท้า slippers รองเท้าแตะที่เขาให้มาด้วยนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิว Paul Frank Barbie Doll น่าสะสมไหมล่ะคะ หากใครชื่นชอบรายการนี้ รบกวนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะคะ มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจกันเยอะๆนะ พี่เดบบี้จะมาตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย